สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความรวยนะครับเอ่อผ่านข้อเขียนหนึ่งที่น่าสนใจมากชื่ออยากรวยเร็วกับความรวยจริงของ Money Atlas เราจะมาลองดูกันว่าไอ้แนวคิดอยากรวยเร็วกับความรวยที่แท้จริงเนี่ยเอ่อตามที่เขาอธิบายไว้มันต่างกันยังไง แล้วอะไรคือคือหัวใจสำคัญจริง ๆ คือเป้าหมายเราก็อยากจะเข้าใจกับดักความคิดเรื่องความเร็ว แล้วก็เอ่อมองหาว่าความมั่งคั่งที่ยั่งยืนจริง ๆ มันเป็นแบบไหนกันแน่ มีประเด็นหนึ่งที่ผู้เขียนเขาเน้นเลยนะครับ คือเขาบอกว่าเงินเนี่ยมักจะตอบแทนคนที่รู้จักวางระบบ ไม่ใช่แค่คนที่พยายามจะวิ่งให้เร็วที่สุด อืม น่าสนใจดีครับ ลองมาแกะดูกันหน่อยนะครับ เรื่องแรกเลยที่ผมว่าสะดุดใจมากก็คือ ไอ้แนวคิดอยากรวยเร็วเนี่ย มันส่งผลเสียต่อการคิดของเรายังไงบ้างครับ ในบทความก็ชี้ว่ามันทำให้เราแบบคิดน้อยลง มองอะไรแคบลง
อืม ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยวิเคราะห์รอบด้าน ชอบข้ามขั้นตอนไปเลย
ค่ะค่ะ
ไม่ประเมินความเสี่ยงสนใจแต่แบบกำไรเร็วๆอย่างเดียว โดยที่ไม่เข้าใจต้นทุนจริงๆ
ใช่เลยค่ะ
เขามีคำคมๆด้วยนะว่า ความเร่งเท่ากับศัตรูของการออกแบบ
อืม ใช่ค่ะ ที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้มองว่ามันแค่คิดน้อยลงนะคะ แต่ผู้เขียนใช้คำประมาณว่าเป็นการลดทอนระบบคิดลงไปเลย คือเพื่อจะหวังผลลัพธ์เร็วๆอะนะคะ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
ลดทอนระบบคิดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วพอเราไม่มีแบบแผนไม่มีระบบคิดดีๆ รองรับเนี่ย มันก็เกิดสิ่งที่เขาเรียกว่าความพังแบบเงียบ
ความพังแบบเงียบ
ค่ะ คือมันค่อยๆ กัดกินความสามารถในการตัดสินใจที่ดีของเราไปเรื่อยๆ นะคะ เราอาจจะไม่ทันสังเกตเลยด้วยซ้ำ จนวันหนึ่งเอ่อรากฐานการตัดสินใจเราอาจจะพรุนไปหมดแล้วก็ได้ค่ะ
โห ฟังดูน่ากลัวนะครับ พอพูดถึงการลดทอนระบบคิด ไม่ประเมินความเสี่ยงเนี่ย ตัวอย่างเรื่องลอตเตอรี่ที่เขายกมาเนี่ยผมว่าชัดเจนมากเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เรื่องหวย
ครับ บางคนยอมจ่ายปีละตั้ง สองหมื่นสี่พัน บาท ซื้อทุกงวดเลยนะ เพื่อจะหวังรางวัลใหญ่ สามสิบ ล้าน
อืม
ทั้งที่โอกาสมันแบบน้อยมากๆ แค่หนึ่งในล้าน
ค่ะ น้อยจริง
ซึ่งคือทางผู้เขียนเขาก็ไม่ได้บอกว่าซื้อหวยมันผิดนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ เขาไม่ได้ตัดสิน
แต่เขากำลังชี้ว่าถ้าระบบการสร้างความมั่งคั่งของเราเนี่ย มันต้องพึ่งพาโชคเป็นหลักขนาดนั้น เอ่อ มันก็ดูจะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่เลย ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วพอเราพึ่งกับโชคหรือว่าได้เงินมาแบบเร็วๆ ฟลุกๆ เนี่ย มันก็จะสะท้อนไปถึงอีกปัญหาหนึ่งที่เขาชี้ไว้นะคะ ก็คือการที่เราอาจจะไม่เข้าใจคุณค่าของเงินที่ได้มาจริง ๆ
อ๋อ ครับครับ
พอได้มาเร็วก็อาจจะใช้ไปเร็วตามไปด้วยตามสิ่งที่คนอื่นบอกว่าดีหรือตามกระแสไปเรื่อย
อืมอืมเป็นไปได้ครับ
สุดท้ายเงินก็หมดค่ะ กลายเป็นวงจรจากที่เคยไม่มี พอมีปุ๊บก็ใช้หมดแล้วก็หมดเร็วมากด้วย
ครับ
เงินที่ได้มาเร็วๆ โดยที่เราอาจจะขาดความเข้าใจหรือไม่มีแผนจัดการที่ดีพอเนี่ย มันเลยกลายเป็นเหมือน เอ่อเชื้อเพลิงของความทุกข์ระยะยาวได้เลยนะคะ
โห ใช้คำว่าเชื้อเพลิงเลย
ค่ะ ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามที่สำคัญมากๆว่า แล้วความเร็วมันจะมีประโยชน์อะไร ถ้าสุดท้ายเราไม่เข้าใจคุณค่าของสิ่งที่ได้มาจริง ๆ
อืม จริงด้วยครับ ทีนี้พอเราเห็นภาพของอยากรวยเร็วชัดขึ้นแล้วเนี่ย แล้วไอ้ความรวยจริงที่ Money Atlas เขาพูดถึงมันหน้าตาเป็นยังไงครับ
ค่ะ ตามแนวคิดนี้นะคะ ความรวยจริงเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขเยอะๆในบัญชี แต่มันคือโครงสร้างที่ทำให้ชีวิตเรามั่นคงค่ะ
โครงสร้าง
ใช่ค่ะ เป็นโครงสร้างชีวิตที่มั่นคง ซึ่งประกอบไปด้วยหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งเอ่อกระแสเงินสดที่มันสม่ำเสมอ ไม่ใช่มาวูบวาบแล้วหายไป
ครับ
สุขภาพกาย สุขภาพใจที่ดีพอให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจริง ๆ แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ที่เน้นการให้การช่วยเหลือกันไม่ใช่แค่แลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันอย่างเดียว
อืมอืม
และที่สำคัญมากๆเลย ก็คืออิสรภาพในการเลือกใช้ชีวิตจริง ๆ ค่ะ
เลือกใช้ชีวิต
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่มีอิสรภาพในการเลือกซื้อของแพงๆได้เท่านั้น
โห ฟังดูแล้วมันเป็นภาพที่คือมันใหญ่กว่าแค่เรื่องเงินอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ มันคือโครงสร้างที่ทำให้เราอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมั่นคงจริง ๆ โดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งแข่ง ไม่ต้องไปเปรียบเทียบหรือพิสูจน์อะไรกับใครตลอดเวลา
ครับ
ถ้าจะให้สรุปความต่างแบบง่าย ๆ เลยนะคะ ก็คือคนที่อยากรวยเร็วมักจะมองหาทางลัด คือมองข้ามกระบวนการ ละเลยการสร้างรากฐานที่แข็งแรง
อืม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 
แต่คนที่เขามีความรวยจริง หรือต้องการสร้างความรวยที่ยั่งยืนเนี่ย เขาจะโฟกัสไปที่การวางระบบค่ะ วางระบบให้เงินหรือทรัพยากรต่างๆ ที่เขามี มันเติบโตได้ด้วยตัวมันเองอย่างมั่นคง
สรุปแล้วนะครับ จากที่เราคุยกันมาเนี่ย ก็อาจจะมองได้ว่า แนวคิดอยากรวยเร็ว มันเหมือนเป็นเอ่อกับดักทางความคิดอย่างหนึ่งเลย ที่มันล่อให้เรามองข้ามกระบวนการที่จริง ๆ แล้วสำคัญมาก
ใช่ค่ะ
แล้วบางทีก็ทำให้เรายอมเอาอนาคตไปเสี่ยง กับความหวังลมๆแล้งๆ ที่มันไม่มีระบบอะไรมารองรับเลย
ในขณะที่หัวใจของความรวยจริงตามที่ Money Atlas เสนอเนี่ย ก็คือการสร้างระบบที่แข็งแรงและยั่งยืนขึ้นมา ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นระบบในด้านต่างๆ ของชีวิตเลย
ครับ
อย่างที่ผู้เขียนเขาสรุปไว้ได้น่าคิดมากๆเลยนะคะว่า คนที่อยากรวยเร็ว คือคนที่ยังไม่เข้าใจความหมายของคำว่ารวยจริง
อืม เป็นบทสรุปที่คมคายมากครับ ทิ้งท้ายไว้น่าสนใจมากครับ ก็เลยมีคำถามชวนให้เราลองไปคิดกันต่อเล่นๆนะครับว่า นอกเหนือจากระบบการเงินแล้วเนี่ย มันมีระบบอื่นๆในชีวิตเราอีกไหม ที่เราสามารถสร้างขึ้นมาเพื่อนำไปสู่ความมั่งคั่ง หรือความเป็นอยู่ที่ดีในแบบที่มันยั่งยืนกว่าเดิม แม้ว่าสิ่งนั้นอาจจะไม่ได้วัดค่าเป็นตัวเงินโดยตรงเลยก็ตาม ก็น่าคิดนะครับ